ครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อคือเก่าคือเก่าครับ พาพี่พาน้องมาชมฮั้วชมสวนคือเก่าคือเก่า เวลาเดิมเพิ่มเติมคือสิ่งที่นำเสนอ โอ้ยมีแต่แนว ปลูกแล้วได้กินครับนี่ มะละกอพันธุ์เตี้ยครับ เตี้ยอีหลีอีหลอครับนี่ มะละกอพันธุ์เตี้ยพันธุ์เตี้ยนี่สั่นกิดิดอยู่ในนี้ครับ ปลูกแล้วสูงบ่พอห้าสิบเซน ก็ได้กินครับ สูงสุดคือเมตรหนึ่งครับนี่ นะครับ สูงอีหลีอีหลอก็ประมาณสัก เมตรห้าสิบครับพี่น้องบ่สูงบ่สูงนี่พันธุ์เตี้ยพันธุ์แคะ พันธุ์บอนไซนี่คือมะละกอครับ แล้วก็ ต้นเตี้ยแต่ว่าหน่วยเพิ่นดกครับดิ โอ้ยคักคักคักพาพี่พาน้อง มาเลาะ หา แนวปลูกเพื่อของได้กินเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่ามามากินนำกัน ก่อนสิได้กินก็หาแนวปลูกแนวปลูกมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเบิ่งเบี้ยมะละกอ บักหุ่งบ้านเฮาบักหุ่งพันธุ์เตี้ย หน่วยดกหน่วยดกหน่วยดกเพิ่นว่าเพิ่นว่าอ้าวนะครับ พิกัดอยู่หนองขอนเด้อพี่น้องอยู่หนองขอน อยู่ทางหนองขอนอำเภอเมืองอุบลราชธานีเฮาครับ โอ้ยคักคักคักครับพี่ พี่ นี่ก็แม่นก็แม่นครับพี่น้องนี่ก็แม่นเพิ่นได้จัดเรียง ราย เลือกเอาเลยต้นน้อยต้นใหญ่ ทุกประเภทตามอำเภอใจได้เบิด เอาเบิ่งนำกัน สนใจก็มาได้นะครับ นี่ โอ้ยคัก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 ครับเอา เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับ จักหน่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งคือเก่าคือเก่า